สวัสดีค่ะทุกคน大家好欢迎大家来看 XingXing Family สวัสดีครับยัง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค ทุกคนคะวันนี้นะคะ พอดีพาเนี่ยมีคนหน้าไมค์มาเนอะว่า ว่าอยาก อยากรู้เรื่องค่าครองชีพที่จีนนะคะ ว่าต่างกับไทยยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้พาจะมาเล่าให้ฟังเนอะว่ามันต่างกันยังไงเอ่อเอาจริงๆนะ อันนี้พาพูดตรงๆเลยว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเนอะถามถามความเห็นพาคือไม่ได้ต่างกันมาก แต่มันก็มีบางส่วนที่มันต่างกัน เดี๋ยวพาจะมาแยกย่อยแล้วกันว่าอันไหนที่มันต่างกันบ้างเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวข้างไงนะอ่าเราเข้าไปฟังเนาะ เข้าไปฟังในคลิปนี้กันเนาะว่ามันเป็นยังไง พาจะพูดถึงที่พาอยู่เนาะก็คือกวางโจวนะคะ เอ่อ เอาจริงๆมันก็แล้วแต่ด้วยแหละว่าแต่ละบ้านใช้จ่ายยังไงเนาะ มันมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาจะลองลองเล่าให้ฟังนะคะทุกคน แล้วก็มันไม่ใช่ว่าเวลาที่พาเล่าอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกเมืองนะ มันก็อยู่ที่พื้นฐานแต่ละเมืองว่าค่าครองชีพแต่ละเมืองเขาเป็นยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ อ่ะละค่ะ เดี๋ยวพาจะพูดถึง เรื่องค่าเรื่องการกินก่อนนะ การซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันว่าค่าครองชีพที่ไทยกับที่จีนเนี่ยมันต่างกันยังไง อันนี้พูดถึงให้เห็นภาพนะคะทุกคน ตอนพาอยู่จีนเนี่ย ตอนนั้นพายังท้องอยู่เนอะอะอะจริงๆก็คลอดลูกมาแล้ว แต่ว่าตอนนั้นไม่ค่อยได้ไปช็อป เอาเอาตอนที่ท้องแล้วกัน คือพายถือว่าอยู่กันสองคนใช่ไหมคะ สามีภรรยาเนอะ เอ่อ พาเนี่ยจะต้องไปซื้อของที่ห้างอีออนนะคะ ทุกทุกทุก วันอังคาร ซึ่งมันมีมันมีเอ่อลดราคาโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้ พาก็เลยถือโอกาสเนี่ยไปทุกวันอังคาร แล้วไปทุกอาทิตย์นะคะ ทุกอาทิตย์เนี่ยพาจะเสียค่าใช้จ่ายเวลาซื้อนม ซื้อนมก็คือซื้อเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปเลยเนาะ เป็นนม มันจะเป็นนมสดอะพวกเมจิพวกอะไรอย่างเงี้ย พาจะกินนมสดกันนะคะ เป็นแบบแกลลอนแกลลอนขวดขวดอะเออแล้วแล้วก็มีพวกเนื้อสัตว์บ้างนิดๆหน่อยๆผักบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะว่าของสดเนี่ยพาจะเน้นไปซื้อที่ตลาดมากกว่า พาใช้เอ่อเวลาไปซื้อของที่ห้างนะคะที่นู่นนะ พาจะใช้เงินไปประมาณ สองสามร้อยหยวนนะคะ ประมาณสามร้อยหยวนเนาะในทุกๆครั้งนะคะ อันนี้คือลดราคาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวบางทีอันนี้หมด อันนี้หมด อันนี้ก็ซื้อซื้อซื้ออ่ะแต่ว่าตอนที่พากลับมาอยู่ไทย พาแยกบ้านมาอยู่เองใช่ไหมคะ แล้วพาก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มเอ่อน้ำยาซักผ้า เอ่อนมลูกแพมเพิร์สลูกนะคะเอ่อพาเนี่ยยอมรับว่าเสียค่าแพมเพิร์สลูกกับนมลูกเนี่ยในเดือนเดือนนึงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ตอนมาอยู่ไทยพาทุกทุกทุกเดือนพาจะไปซื้อที่ห้างหนึ่งห้างห้างหนึ่งนะคะ แล้วไปแค่ทุกเดือนในทุกสิ้นเดือนนะคะ ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าเลยด้วยซ้ำอ่ะแล้วพาก็จะซื้อมาทีเดียว ก็คือนมลูกแพมเพิร์สลูกจะซื้อมาทีเดียว แล้วก็ของใช้ในบ้านทีเดียวก็จะมีของสดบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือใช้ชีวิตคล้ายๆสไตล์ตอนอยู่จีนเลย แต่ว่าเปลี่ยนจากทุกอาทิตย์เป็นหนึ่งเดือนไปครั้ง พาเสียค่าซื้อของเนี่ยประมาณ หกพัน กว่าบาทในทุกๆเดือนนะ เออจริงๆเนี่ยอยากจะเอามาโชว์มากเลยว่าบิลแต่ละเดือนเนี่ยประมาณไหน แต่ว่าบิลเนี่ยทิ้งไปหมดแล้ว เออ แล้วพาก็แบบว่า เออพาก็เลยลองเทียบดูว่าเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่สามคนพ่อแม่ลูกนะคะ ที่ไทยเราเสียประมาณ หกพัน กว่าบาท แต่ตอนเราอยู่จีนเนี่ยเราเสียอาทิตย์ประมาณละพันห้า พัน พันกว่าบาท รวมๆแล้วเนี่ยคือค่อนข้างที่จะเท่ากันในอัตราส่วนเงินที่ต้องจ่ายเนี่ยเท่ากัน แต่ว่าอยู่ไทยเราเพิ่มมาสมาชิกมาอีกคนนึงก็คือลูกชายนะคะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยพาเลยรู้สึกว่าเออที่ที่ที่กวางโจวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะค่าครองชีพเนี่ยจะสูงกว่าที่ที่พาอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วก็คือมันจะมาคิดรวมเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่ได้แต่ว่าพาพูดถึงในในส่วนโดยรวม แล้วอย่างเรื่องค่ากินค่ากินนะคะในในขณะที่จีนเนี่ยประมาณขั้นต่ำเนี่ยสิบหยวนเนี่ยมันหาได้น้อยแล้วนะคะในในเอ่อในร้านข้างทางนะคะ เราก็จะไปกินเวลาเราไปกินร้านเนี่ยก็คือถ้าไปกินร้านที่มันเป็นแบบร้านที่มันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ คล้ายๆกับมีร้านแบบแบบเนี้ยแบบเดียวกันอะเออหลายๆร้านอะ
然后小兔子看电视，
เออเป็นแฟรนไชส์เออร้านแฟรนไชส์อ่ะมันก็คือจะแพงหน่อยก็คือ
小胡子
ไม่ไม่ต่ำกว่าสิบห้าหยวนนะคะสิบห้าหยวนก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเนาะซึ่งถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยคือถามว่าที่นู่นอิ่มไหมอิ่มแต่ไม่ได้อิ่มเนื้อทุกคนนึกออกปะบางทีเนี่ยมันอิ่มข้าวแล้วก็อิ่มอิ่มเส้นเขาจะให้เส้นกับข้าวเยอะมากเพราะว่าคนจีนกินข้าวกับกินเส้นจุนะคะเอ่อถ้าเราเป็นคนไทยอ่ะ
从电脑刚刚睡着。
ผู้หญิงบอบบางบางคนนะนี้พาพูดถึงบางคนนะกินข้าวไม่หมดแน่นอนกินเส้นก็ไม่หมด
朋友
เออแล้วก็
啊，
บางทีอะพาต้องต้องพาจนพาบางทีบางบางร้านให้เยอะจนพาบอกว่าขอเอาข้าวน้อยๆหน่อยกับเส้นน้อยๆหน่อยแล้วคือเนื้อในปริมาณเนื้อที่ให้เนี่ยมันจะให้น้อยเพราะว่าหมูที่นู่นอย่างเงี้ยมันราคาแพงนะคะอย่างเนื้อพวกเอ่อของทะเลอย่างเงี้ยก็แพงนะคะ
过生日。生日礼物嗯，
อ่ะพูดถึงหมูอย่างหมูเนี่ยมัน
国王给我梦到自己哭了。
มันปริมาณเท่าไหร่อ่ะกิโลนึงประมาณสามร้อยบาทอย่างหมูเนื้อแดงเนาะกิโลนึงประมาณสามร้อยบาทประมาณนะโดยประมาณบางทีอาจจะถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้นิดนึงแล้วแต่เมืองแต่ว่าที่ไทยเนี่ยโลนึงก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็เห็นป่ะมันจะมีความต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปกินข้าวข้างทางที่จีนเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเขาจะให้หมูเยอะไงเขาก็จะให้น้อยเออบางทีอะบางร้านอะพาไปกินอะจนพาแบบว่าเออไม่อิ่มอะขอขอซื้อไข่ดาวเพิ่มอะไรเงี้ยขอซื้อไข่เพิ่ม ก็จะประมาณนี้คือเหมือนในปริมาณที่เราจ่ายเท่านี้เราควรจะได้
มีโก
ปริมาณเนื้อมากกว่านี้แต่เรากลายเป็นว่าเราได้ปริมาณแป้งมากกว่าที่ควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยพาก็เลยรู้สึกว่าเออค่าครองชีพมันจะต่างกันแล้วก็อย่างที่พาบอกเนาะว่าอย่างข้างทางใช่ไหมคะพานะมีร้านพี่ที่สนิทพาเคยเล่าไปในอีพีก่อนหน้านี้แล้วอะที่แบบตอนอยู่จีนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอะขายชาไข่มุกใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะ
ชิงชิงโถ 爸爸妈妈都跟他讲跟学习开车跟
ขายพวกข้าวผัดด้วย ซึ่งข้าวผัดเขาเนี่ยประมาณสิบหยวนนะคะสิบสิบหยวนนะคือถูกนะแต่ว่าพาลองเอามาเทียบกับห้าสิบบาทบ้านเราอะซึ่งพาพาบอกได้เลยว่าพี่เขาให้ปริมาณพวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยน้อยกว่าที่ไทย
啊是跟啊啊。公园出来
เออพาก็เลยคือขนาดเป็นร้านที่สนิทกันเนาะเออแต่คือเขาพาเนี่ยจะได้เยอะกว่าคนอื่นด้วยซ้ำนะ
亲子要公园出来，公园出来。
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยพาก็เลยอยากรู้สึกว่าเออในในเรื่องของ มันมันค่าครองชีพเนี่ยมันพอๆกันก็จริงแต่ในเรื่องเอ่อคุณภาพของอะไรที่เราได้รับเนี่ยมันจะน้อยกว่าอะไรประมาณนี้อย่างที่ไทยอย่างเงี้ยแฟนพาพาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แฟนพานะคะสองถุงเนาะถุงละสามสิบ เอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะสามห้า เจ็ดสิบบาทก็คือเท่าราคาที่นู่นแต่ว่าแฟนพาบอกว่าเฮ้ยทำไมมันได้เยอะจังเลยคือเนื้อ
写烂了。
เนื้อเยอะมากก็คือเนื้อทั้งลูกชิ้นทั้งหมูทั้งตับทั้งอะไรแล้วก็
小猴子
แล้วก็เส้นเนี่ยก็คือกินพออิ่มนะคะแบบไม่ได้อิ่มจุกอ่ะเออก็พออิ่มเพราะว่าได้เนื้อเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เนี่ยแหละมันก็แสดงให้เห็นว่าเหมือนค่าครองชีพเนี่ย
小猴子，烂吗？
มันพอๆกันแต่ว่าคุณภาพนั่นแหละมันมันไม่มันต่างกัน
谁修烂的？
อ่าแล้วก็พาก็จะขอพูดถึงเรื่องอันนี้พูดถึงเรื่องของกินของใช้ในชีวิตประจำวันแล้วใช่ไหมคะ
谁修烂的？嗯嗯嗯嗯，
แต่ว่าพยอมรับในเรื่องระบบการคมนาคมขนส่งเรื่องราคาเนี่ยเขาถูกกว่าบ้านเรานะอันนี้ต้องยอมรับนะเอออย่างต้องยอมรับว่าถูกกว่าจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นพวกแท็กซี่เนี่ยก็พอๆกันที่กวางโจวเนี่ยจะสตาร์ทที่สิบหยวนสิบหยวนนี่ก็คือประมาณห้าสิบบาทนะคะเอออันนี้อันนี้ก็คือถ้าเป็นแท็กซี่ก็คือสตาร์ทแพงกว่าบ้านเราแต่ว่า
红茶单车，红茶单车没有车，单车。
พอโดยรวมแล้วเนี่ยพอรวมๆมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกับบ้านเรามากเท่าไหร่เออพาจำไม่ได้ว่าเมืองอื่นเท่าไหร่เนอะแต่เพราะมันนานมากแล้วอะตอนที่ไปไปเมืองอื่นก็แบบ เออไม่ค่อยได้ใช้แท็กซี่เท่าไหร่ ใช้ขนส่งมวลชนบ้างอะไรบ้างแล้วทีนี้พาจะมาพูดถึงเรื่องการรักษาละกันการรักษาเนี่ยมันพาเห็นไงพาเห็นกับตัวพาเนาะก่อนอื่นเนี่ยพาบอกก่อนว่าน้องคือบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาน้องซิงซิงเนี่ยเป็นโรคหัวใจนะคะตั้งแต่เกิดเลยพาก็ไปติดต่อโรงพยาบาลที่จีนแล้วตอนแรกว่าถ้าโควิดระบาดหนักก็คือกลับกลับไทยไม่ได้ก็จะรักษาที่จีนใช่ไหมคะที่จีนเนี่ยเขาก็จะมีชาร์ตเลยนะว่าถ้าเรารักษานี้นี้เท่าไหร่อ่ะพาก็ไปถามนะคะโดยที่เอ่อถ้าน้องมีคล้ายๆกับประกันของโรงพยาบาลอะไรเงี้ยพาก็ถ้าเป็นภาษาจีนมันจะเรียกว่าอีเป่าอ่ะก็คือเหมือนประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยของโรงของของคนจีนเนาะคือน้องก็จะมีส่วนลดนะแต่ว่ามันจะใช้ต่างเมืองเนี่ยค่อนข้างลำบากบางอย่างเนี่ยเบิกไม่ได้พาก็ลองถามเขาว่าถ้าน้องเอ่อน้องเนี่ยทำชั้นนะคะทำชั้นก็คือเอาเส้นเลือดเทียมไปปอดแล้วก็น้องปิดรูรั่วอย่างเงี้ยก็คือต้องทำสองครั้งถูกไหมคะราคาอยู่ที่เท่าไหร่พา รวมๆแล้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าหยวนนะคะ แสนกว่าหยวนพาโดนชาร์จนะคะ เพราะว่าถ้าจะรักษาที่กวางโจว แต่ว่าลูกเนี่ยทะเบียนบ้านอยู่ที่กวางสีนะคะ พาจะโดนชาร์จอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคนต่างถิ่นนะ อันนี้พารู้มาจากหมอนะคะ เพราะว่าหมอเป็นคนให้ชาร์จราคาพามาเองนะคะ เออ พาไม่ได้แบบว่านั่งเทียน นั่งเทียนแจ้งประสบการณ์อย่างนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะ คือพาจำได้ว่าพาจำไม่ได้ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเท่าไหร่ แต่ว่าโดนชาร์จประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ แล้วเขาก็บอกว่าคือเบิกได้แต่ว่าเบิกได้แค่บางส่วน ซึ่งตอนพักคลอดน่ะน้องก็เบิกได้แต่เบิกได้นิดเดียวนะคะ ต้องใช้ส่วนส่วนใหญ่เลยโดยเฉพาะแม่อย่างเงี้ยก็ต้องใช้เงินตัวเองออกนะคะ พาก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรากลับมาไทยในในขณะที่เราใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในการรักษาพอๆกันนะคะ พอๆกันในที่นี้ที่ไทยถูกกว่าด้วยนะที่ถูกกว่านิดนึงนะ เพราะว่าหมอเนี่ยมาคุยกับพาแล้วเหมือนกันว่ารอบต่อไปท่านถ้าจะคุณแม่ถ้าจะออกเอง ก็คือค่าผ่าเนี่ยมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าค่าน้องที่นอน ไอ ซี ยู เนี่ยก็คืออาจจะราคาสูงนิดนึง พาผ่าให้น้องไปแล้วรอบแรกที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ เสียไปประมาณแสนกว่าบาทนะคะ อันนี้เราออกค่าใช้จ่ายเองนะ แต่จริงๆทุกคนรู้ไหมว่าเด็กที่เป็นสัญชาติไทยทุกคนนะคะ มีสิทธิ์รักษาพยาบาล สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็เป็นเด็กแรกเกิดนะคะ เป็นเป็นบัตรบัตรเด็กแรกเกิดที่แบบว่าทางรัฐเราจะออกให้ฟรีเนาะ อันนี้พาก็เพิ่งรู้นะจริงๆแล้วว่า เป็นคนไทยซะหรือเปล่าแต่ตัวเองไม่รู้มาก่อนเลยว่าจริงๆแล้วลูกเรามีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลฟรีด้วย แต่พาเนี่ยรู้สึกว่าเออแบบ ไม่เป็นไรเราพอมีกำลังจ่ายเราก็เลยขอที่จะออกเองนะคะ เป็นเป็นห้องพิเศษอะไรอย่างเงี้ยขอออกเอง เออพาก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยเห็นป้าเนี่ยการรักษาพยาบาลว่าเออทำไมทำไมพาถึงเอออยากจะกลับมาที่ไทยเนาะแล้วก็ทำไมถึงเทียบให้เห็นว่าความแตกต่างที่นู่นกับที่นี่เป็นยังไง ในระบบการรักษานะคะเอ่อรัฐบาลเหมือนกันนะ การดูแลเนี่ยมันมันไม่ค่อยเหมือนกันนะ อย่างพาเนี่ยไปเอกชนนะคะ เพราะว่าตอนคลอดน้องเนี่ยคลอดที่เอกชนของจีนนะคะ แล้วระดับโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างดี แต่ว่าพาได้รับการดูแลที่ไม่ได้ดีเท่ากับเอกชนที่ไทย อันนี้ อันนี้คนอื่นเขาจะเจอยังไงพาไม่รู้นะ แต่ว่าเท่าที่พาเจอคือพาเจอมาแบบนี้ พาก็เลยมาอยากแบบแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังว่า คือบางทีอ่ะ เออใช่ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยจีนดี ใช่ เรื่องที่ดีพาก็ชื่นชมนะคะ แต่ว่าเรื่องที่พารู้สึกว่าพาเจอมาไม่ดีพาก็เอามาพูดตามความจริงเนาะ เออพาเนี่ยอาจจะโดนหลายๆคนอาจจะแบบ เออไม่ชอบก็ได้นะ แบบว่าเออเหมือนแบบ พาไม่ศึกษาไม่อะไรแต่พาเจอมาแบบนี้อะไรเงี้ยพาก็เลยเอามาเล่าในมุมของพา แล้วเรื่องเรื่องแบบว่าเออเรื่อง ถามว่าถึงเรื่องแบบค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่าครองชีพในการซื้อของใช้การกินอะไรอย่างเงี้ยพาเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่พูดก็ไม่ใช่นะมันก็มีหลายๆคนก็มาพูดเพื่อนๆพามีอยู่น้องคนนึงก็คือเรียนเรียนเอ่อเรียนปริญญาตรีที่จีนเนาะ เออกับรุ่นพี่พาอย่างเงี้ยก็คือสามีอ่ะโดนส่งไปทำงานที่สถานทูตฝรั่งเศสนะคะ เขาก็พูดเหมือนกันว่าเออว่าซื้อของซื้อของมาทำเองอะแพงกว่าไปซื้อกินข้างนอกอีกอะไรอย่างงี้ที่จีนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกัน ว่าเราซื้อของบางทีเราหนักบางคนหนักเนื้อหนักอะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันไงภาก็เอามาพูดแค่ในมุมของภานะคะ ก็ถ้าเราก็ลองศึกษาเยอะๆแบบว่าลองฟังกันหลายๆมุมมองเนาะเราก็จะได้รู้อะไรใหม่ๆเนาะ เอาเป็นว่าถ้าไงนะคะทุกคนชื่นชอบคลิปนี้นะคะภาก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัว XingXing Family เราด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคุณผู้ชมค่ะ บ๊ายบายคุณผู้ชมยังอ่าบ๊ายบายครับยิ้มหวานนะ kiss kiss หน่อย kiss kiss ยังไงเลย kiss kiss มา